บวกไปอีกนิดนึงค่ะ รอ 902 คาร์ดิแกนหนามาอีกเมื่อไหร่คาร์ดิแกนหนา คาร์ดิแกนหนา ถ้าเอาพร้อมส่งเลยก็มีนะลูกค้า พร้อมส่งเลยมีป้ายบูค่ะ LW20 3,990 บาท 45 กิโลนะคะ แล้วก็ตัว1,800แต่ว่าตัว1,800จะติดทรงโค้ทตัวยาวเยอะนะ ใครไม่ชอบตัวยาวผ่านก่อนไปเอาป้ายบูเลย
อุ้ยตัวนี้เลิศเก
ตัวรุ่นพรีเมียม
ิน
หรือรอแพนด้าอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งลูกค้า แล้วก็โกดน่าจะอีกประมาณ 2-3 อาทิตย์ หรือไวสุดถ้าเกิดตัดมาไวอ่ะลูกค้าถ้าตัดมาลงเยอะก็อาจจะไวนะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์ ไม่เกินนี้ลูกค้าไม่เกินนี้ตัวคาร์ดิแกนหนาลูกค้าค่ะ หรือรอแพนด้าประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ อุ้ย
ลูกค้าถามว่ากอไก่42กางเกงสเวตเตอร์เท่าไหร่คะ
ขอบคุณมากค่ะคุณพี่
5,500
สเวตเตอร์หรอกางเกงสเวตเตอร์
5,500ลูกค้า
โกด407กางเกงสเวตเตอร์ 5,500 บาทนะคะพี่ 5,500 บาทจ้ะพี่
เลิศเกินคุณนะดู
900A ไปหรือยังคะเพิ่งมาค่ะ
900 A ไปแล้วพี่
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วด้วยเสียใจมาก ลูกค้าแต่ว่ารอหลุดจองนะ รอหลุดจองพลอยเชื่อว่ามีแน่นอน ลูกค้า
อุ้ยตัวนี้น่ารักมาก
มีหลุดบางทีลูกค้าลืมโอนลืมอะไรอย่างเงี้ยมีนะอ่ะยืดหญิงด้านหลังลูกค้าค่ะวิวันพีช S นี่ S ฉันเพิ่งดู
please
ถึงตอนลูฟี่จะไปหา S แล้ว แม่หนูเชื่อไหมหนูอย่างเงี้ย เห็นหนูอย่างเงี้ย
พี่พลอยแบบว่างมากดูตั้งแต่แรกเลยเหรอ
นั่งใช่ดูตั้งแต่ซีซั่น1แม่หนูเหงาหนูว่างมากเลยเลิ
มันมีหลายแบบ
แต่พี่ดูจบยัง
กงานอะไรนั่งดูวันพีชแม่เป็นพันตอนอุ๊ยสวยเสื้อขอบ
หนูว่าจะเริ่มดูแต่หนูไม่สู้อ่ะมันเยอะเกินไป
น่ารักแบรนด์เอิร์ธ <laughs> สวยสวยค่ะพี่ยืดสีผู้หญิงอันนี้งาน90โลก็ตีไปประมาณอุ๊ยนี่ Uniqlo ปะ
อย่า
Uniqlo เยอะมากพี่ลิขสิทธิ์การ์ตูนมีนะ ตัวขายดีอ่ะตัวเนี้ยนะคะแต่อยากเอามาเปิด preview เช็คงานกันนิดนึง ลูกเต็มลูกใหม่หมดไปหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแต่ลูกรีวิวนะคะ 3,900 บาทส่งฟรีให้ด้วยลูกค้า body เด็กไปแล้วพี่โลบอดี้โลลิต้าโลลิต้าเดี๋ยวรอตู้แพนด้านะคะ ลูกค้ารอตู้แพนด้าสวยอะโลลิต้าแม่เริ่มปลายปีอะบูธขายดี บูธสั้นบูธยาว
อุ้ยอันนี้ ป้ายไหนคะ
นะคะ ไปงานแบบคอนเสิร์ตไปอะไรอย่างเงี้ยพี่ขายดีโลลิต้าทรงนักเรียนอย่างเงี้ยสวยเนี่ยดิสนีย์ Uniqlo
มาอีกแล้ว
Peanuts ข้างหลังงาน Peanuts ลิขสิทธิ์อีกแล้ว แม่พวกนี้แบรนด์แท้ลิขสิทธิ์แท้เยอะ ลูกค้าถึงชอบ อ่ะ ปล่อยรหัส CF เลยแล้วกันไม่รีรอ
ต่อเต่า80 ค่ะ
ตอเต่า 80 ค่ะพี่โกด207 เสื้อยืดแขนสั้นหญิง 90 โล 3,900 หนูรีวิวหนูส่งฟรีให้ด้วยลูกค้า ตอเต่า
80โซเอาค่ะ
80 ต่อเต่า80พี่สาว แม่มันดูดบอลูก
แล้วมันดูดแล้ว
หมดแล้ว
เออ
ค่ะ
หมดแล้วนะคะลูกค้าหมดแล้วนะหมดแล้ว
วันนี้ขายดิบขายดีมาก
กีกี้ว่ะ
ลูกค้ารอของวันแล้วตู้โกดอะตู้เนี้ยดีได้แต่ของที่ลูกค้ารอ
อุ้ยตัวนี้น่ารักมาก ตัวนี้น่ารักมากเลย
เอ อ
อยากเป็นแบบใส่
กาแฟแบบโอ้เปรี้ยวคักขนาดลูกค้า พร้อมต่อรายการต่อไปยังคืออยากเปิดให้ดูแบบไปเร็วๆมากเลยอะหนูไปแบบ speed ให้พี่เลยลูก
ไป
<laughs> อุ้ยหรือว่าเราจะเก็บให้ลูกค้า
ทำไมวันนี้ไม่อยากทำงานอย่างนี้วะ
วันนี้ทำไมอยากทำงานขนาดนี้วะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวรอบบ่ายจะได้มาต่อ นี่บอสเบสมาแล้ว 900A รอนะคะเดี๋ยวล็อตใหญ่เข้าบอสมาเอามาเร็วๆเลยเอามาเร็วๆเลยลูกค้ารอ 2,900 นะพี่เดี๋ยวรอของนะใครรอใครอยากได้กระสอบญี่ปุ่นเมื่อกี้ 2,990 โลรองานโกด นะคะถ้าเป็นฟูจิหรือ KWE น่าจะไม่มีเพราะว่า KWE จะเป็นรุ่นรวม 902 เลยค่ะลูกค้าเป็นรุ่นรวมกระสอบอะไรสวยจังอันนี้เสื้อยืดแขนสั้นหญิงงานญี่ปุ่นนะคะพี่ป้ายโกด207ค่ะพี่207 นะคะ
ตอนนี้หมดแล้วรอรถหน้าได้เลย
ใช่รอล็อตหน้านะรอล็อตหน้าพี่เข้าตอบรอกางเกงสเวตเตอร์นะคะได้พลอยเดี๋ยวพลอยเปิดให้รอบบ่ายค่ะพี่899เดี๋ยวเปิดให้บ่ายนี้ 900A ราคาเต็มๆ 3,500 นะคะลูกค้าค่ะล็อตที่เปิดวันนี้ก็คือจัดโปรให้เหลือ 2,900 ลูกค้าพรีเมียมชายโปโลยังไม่ได้เปิดเลยค่ะพี่ชุลิพรนะคะ ไปถึงไหนแล้วไปถึงไหนแล้ว
รองเท้าบูทมาช่วงไหนคะ
ขนเป็ดพี่วรรณภาขนเป็ด W20 เหลือไหมลูก
W20
มีไหม พี่พลอยดูในใบรายการด้วย ขนเป็ดปีนี้ก็มาน้อยไม่มาแม่
ไม่ได้มา
W20 ไม่ได้มาพี่ขา ไม่ได้มาไม่ได้มา
พี่พลอยต่อไปรหัสอะไรคะ
ต่อไป เสื้อเฟอร์ก็ได้เสื้อกีฬาก็ได้เล่นได้หมดเลยเอ้ยกางเกงก่อนก็ได้แวะดูกางเกงก่อนไหนๆอยู่ข้างหน้าแล้วกางเกงสแล็กชายนิดนึงนะคะพี่420นะคะสแล็ก